3 สื่อแค่นี้ก็สามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้皆さんごきげんよう JPN with TAKI へようこそก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPN with TAKI นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะสื่อต่างๆ หรืออนิเมะอะไรเนี่ยที่ผมใช้นะครับในการเรียนภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้จะขอแบ่งแค่ 3 สื่อแค่นี้ก็สามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมดูบ่อยมากที่สุดก็คงไม่พ้นอนิเมะนั่นเองครับทุกคนเนี่ยคงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอนิเมะเนี่ยก็คงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้น ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ซึ่งมันก็ดังไปทั่วโลกนะครับใครๆก็ดูอนิเมะแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว ผมเนี่ยเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าอนิเมะครับอนิเมะนี่เป็นจุดหลักเลยนะครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนมาชอบภาษาญี่ปุ่นได้ ก็คือตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมดูหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ดูมาตลอดแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะเข้าใจอ่ะอยากจะไม่ต้องอ่านซับดูเงี้ยมันจะได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยศึกษามาตลอดและผมก็จะมาแนะนำนะครับอนิเมะอะไรนะที่เราใช้ฝึกได้ตั้งแต่ระดับ N4 N5 เนี่ยจนถึงระดับ N3 N2 N1 เลยนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างมาเริ่มกันเลยครับจริงแล้วอย่างแรกนะครับคนที่อยู่ประมาณ N4 เนาะก็ง่ายสุดนะครับผมแนะนำให้ดูอันนี้ครับชินจัง นะครับการ์ตูนตลกตลกเลยง่ายๆเลยนะครับชินจังเนี่ยเวลาเราดูนะคำศัพท์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็สามารถพอที่จะทำความเข้าใจได้ระดับ N4 กำลังดีนะครับใครที่อยู่ N4 เนี่ยลองดูชินจังก่อนนะ skill การฟังคุณเป็นไงเนาะการดูชินจังไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ดูชินจังจดคำศัพท์ได้ประโยชน์เยอะเชื่อผมนะครับแล้วก็จะมีคำถามอีกว่าเฮ้ยเอาแล้วพี่ครับดูโดเรมอนได้หรือเปล่าเออจริงๆเนี่ยโดเรมอนเป็นการ์ตูนเด็กเหมือนกัน แต่นะครับโดเรมอนเนี่ยมีคำศัพท์ยากค่อนข้างเยอะเลยคำศัพท์ที่แบบว่าเช่น ไฟฉายขยายส่วนไฟฉายต่างๆอะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นคำศัพท์ของวิเศษเนี่ยอันนี้ยากนะยังไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับคนอยู่ N4 อ่ะมาต่อไปกันเลยครับ อันอย่างที่2ระดับสูงขึ้นมาหน่อย ก็คือคนที่อยู่ประมาณ N3 เนี่ย N3 นะครับกรอบเขตของอนิเมะเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณคิดว่านะรั้วโรงเรียนอะไรพวกนี้กำลังดีเอออนิเมะรั้วโรงเรียนนะครับแบบ ทักทายกันกินข้าวกลางวันอะไรแบบนี้ผมว่ารั้วโรงเรียนเนี้ยน่าจะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ ซึ่ง N3 เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละไวยากรณ์ไม่มีอะไรมาก และผมก็แนะนำหลักๆเลยนะ ที่มันจะไม่เวอร์เกินไปและการแบบสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อันนี้ตอนอยู่ N3 เนี่ยผมดูอนิเมะพวกนี้ค่อนข้างบ่อย และผมไปดูย้ำอีกทีเลยเนี่ยเออไวยากรณ์ N3 เนี่ยมันออกมาตรงนี้เหมือนกันนะ ในอนิเมะพวกนี้ ซึ่งตัวอย่างนะครับก็จะมีนะครับคุณอาเรียโต๊ะข้างๆ พูดภาษารัสเซียแหมเรื่องนี้หวานครับสนุกด้วยเนาะหรือจะเป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องโปรดของผมเลยครับเพราะเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเริ่มดูอนิเมะนั่นเอง ก็คือคิมิโนนาวะโอ้โห แค่พูดชื่อมาก็กินใจแล้วครับเพลงขึ้นแบบมัน epic อะมันกินใจนะครับ แล้วไวยากรณ์ที่ออกมาเนี่ยผมว่า N3 ก็ได้นะ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น และเนื้อเรื่องดีมาก โอเคครับ ต่อไปรักไร้เสียงครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นในเรื่องที่2นะครับที่ผมเริ่มดูแล้วก็ติดงอมแงมเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่พูดถึงว่า นางเอกเนาะเป็นใบ้เนาะแล้วพระเอกเนี่ยต้องการจะบอกรักนางเอกยังไง ก็ลองไปติดตามดู และคำศัพท์ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยผมขอแจ้งข่าวอะไรหน่อยได้ไหม คุณที่อยู่ N4 ขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น N4 N3 N2 N1 นะครับ ถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องสำเนียงการออกเสียง หรือการพูดอะไรพวกนี้ตอนนี้ผมเปิดติวสำเนียง การพูดการออกเสียงอยู่แบบฟรีเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาติวกับผมได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ติดต่อมาได้เลย เพื่อที่เราจะได้ติวไปพร้อมกัน และเราไปเจอกันในคลาสครับ ต่อไประดับที่3นะสำหรับคนที่อยู่ N2 N1 เนี่ยจริงๆ แล้วโอ้โหพูดยากเลยนะครับ คือถ้าเรามาอยู่ N2 N1 อะไรพวกเนี้ยผมไม่สนว่าคุณจะอยู่อันดับไหนนะสองคนนี้ผมขอเหมารวมกันเลยเพราะว่าในอนิเมะแล้วเนี่ยหลังจากนี้แล้วไม่สามารถแบ่งแยกได้แล้วครับว่าเฮ้ยอนิเมะนี้ N2 นะไม่เกิน N1 หรืออนิเมะนี้ N1 นะไม่มี N2 อะไรเนี้ยมันจะรวมกันครับคือ N2 N1 เนี่ยมันจะเอาคำศัพท์มามัดรวมกันอยู่ในอนิเมะพวกนี้แหละเพราะฉะนั้นแล้วผมจะแนะนำรวมกันไปเลยนะครับ N2 N1 ควรจะดูอนิเมะแบบไหนมาเริ่มเลยครับอย่างแรกนะครับที่ผมแนะนำเนี่ยมันควรจะเป็นอนิเมะแนวต่างโลกแนวต่างโลกเดี๋ยวนี้เกลื่อนตลาดครับใครเห็นก็โอ้โหอนิเมะอันนู้นก็ต่างโลกอันนี้ก็ต่างโลกเต็มไปหมดนะครับซึ่งอนิเมะต่างโลกนี่แหละจะมีไวยากรณ์สูงๆหรือว่ามีคำศัพท์ที่แบบว่าไอตัวพระเอกมันชอบเวอร์หรือว่าเป็นตัวร้ายชอบเวอร์ใช้อะไรพวกนี้มันจะมาออกในข้อสอบได้อันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูว่าไวยากรณ์ตัวไหนนะครับใช้ได้ชีวิตประจำวันไวยากรณ์ตัวไหนเอาไปสอบพิจารณาดูดีๆนะครับ ซึ่งอนิเมะที่ผมจะแนะนำเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องต่อไปนี้ครับลองดูเรื่องมันที่อันง่ายๆก่อนเลยนะครับก็คืออันนี้ครับถ้าภาษาอังกฤษชื่อเรื่อง Campfire Cooking in Another World นะครับแต่ภาษาญี่ปุ่นผมลืมนะครับว่าชื่อเรื่องว่าอะไรแต่ค่อนข้างสนุกเลย แล้วก็คำศัพท์เนี่ยจริงๆแล้ว N3 N2 เองนะไม่ถึงขั้น N1 อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ครับกำลังดี แล้วเรื่องต่อไปนะครับที่ผมดูบ่อยๆ ก็คือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว อันนี้จะมีไวยากรณ์ระดับ N1 หรือว่า N2 ออกมาบ่อยนะครับคำศัพท์ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วดูเอาสนุกได้กำลังดีนะครับแต่ถ้าเอาไปเรียนเนี่ยผมว่าค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะก็ยังไม่แนะนำถึงขั้นนั้นเท่าไหร่นะครับสำหรับอนิเมะอิเซไคเลยพวกนี้ยังไม่แนะนำเนาะส่วนอนิเมะที่ผมใช้ดูจริงๆนะครับในการสอบ N1 เลยแล้วได้คำศัพท์เยอะไวยากรณ์เยอะแบบโอ้โหโคตรคุ้มอะเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้ทั้งที่มันเป็นอนิเมะแนวรั้วโรงเรียนไม่ใช่อิเซไคด้วย แต่ว่าเอาไปสอบได้จริง นั่นก็คือเรื่อง Elite Classroom ครับ ทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเนาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังนะครับ แล้วไม่น่าเชื่อไอ้การใช้คำศัพท์ของเรื่องพวกนี้มันคือไวยากรณ์ N2 N1 คำศัพท์ N2 N1 ทั้งนั้นเลยนะดูเรื่องนี้จบผมบอกเลยว่าคำศัพท์เต็มหัวปึ้งชัดเจนแน่นอนไม่มีอะไรซับซ้อน และมาในหัวข้อสื่ออันที่2กันเลยครับสื่ออันที่2เนี่ยผมจะให้นะครับเป็นรายการทีวีหรือว่าข่าวนั่นเองครับ เฮ้ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอรายการพวกนี้ที่มันเราเห็นกันเนี่ยมันก็คือคำศัพท์ชีวิตประจำวันนี่แหละ แล้วมันเอาไปออกข้อสอบบ่อยมากเพราะฉะนั้นแล้วมาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ คนเริ่มต้นเนี่ยที่เริ่มเข้าใจการสนทนาในชีวิตประจำวันได้แล้วเนี่ย ผมขอแนะนำไปดูเป็นรายการโชว์ทีวีอาหารครับ เฮ้ยทำไมรายการโชว์ทีวีอาหารถึงสนุก เพราะว่า คุณสามารถนั่งกินข้าวก็ได้ นั่งทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วดูรายการนี้ซึมซับไปพร้อมกันได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่อง channel ไว้นะครับ ที่ผมดูเป็นประจำตอนกินข้าวอะไรเนี้ย แล้วมันได้ทั้งไวยากรณ์ทั้งคำศัพท์แบบแน่นนะครับ โอเคเลย แล้วเราก็ดูแล้วเราก็หิว แล้วก็กินข้าว โอ้มีความสุขนะครับ ได้เรียนด้วยกินข้าวไปด้วย อันนี้โอเคเลย เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนะครับ เป็นสำหรับคนที่อยากท้าทายขึ้นนะครับ ดูอะไรดีล่ะ และต่อไปนะครับสำหรับคนที่อยากท้าทายหน่อยนะครับสำหรับ N2 N1 พวกนี้ผมแนะนำให้ไปดูข่าวทั่วไปเลยครับ ส่วนใหญ่นะคำศัพท์เนี่ยจะมาจากข่าวพวกการ อาชญากรรมอะไรพวกนี้เนาะก็จะมีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีนะครับไม่ใช่แค่เราต้องดูข่าวอย่างเดียวนะ คือบางครั้งนะครับในช่องข่าวพวกนี้เขาจะมีเป็นสัมภาษณ์คนอื่นด้วย สัมภาษณ์ประชาชนแถวนั้นว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเนี้ยก็ตลกดีสนุกดี อันนี้ผมว่าดีเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้นะ เอาไปดูได้ว่าโอเคเขาสัมภาษณ์ยังไงนะแล้วเราตอบยังไงเขาใช้ไวยากรณ์อะไร อันนี้สังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าการสัมภาษณ์พวกนี้บางคนก็ใช้ไวยากรณ์ยากบางคนใช้ไวยากรณ์ง่าย มันก็จะได้ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ว่าเราควรใช้ไวยากรณ์สถานการณ์ไหนนั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับ สื่อที่3เนี่ยอย่างสุดท้าย ผมว่าทุกคนต้องตกใจแน่นอน นั่นก็คือเล่นเกมครับ โอ้โห เกมเนี่ยจริงๆแล้วมันมา combine กับไอ้ตัวภาษาญี่ปุ่นได้ยังไง เราก็เล่นเกมญี่ปุ่นสิครับ แต่ทุกคนก็คงคิดปกติว่าโอ้พี่เขาคงเล่นเกมแบบ fiction อะไรพวกนี้เนาะอ่านเป็นแบบว่านิยายจีบสาวอะไรงี้เล่นเกมจีบสาวไม่ใช่ครับ คือที่ผมต้องการคือผมเล่นเกมแนวนั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมไม่ค่อยถนัดการอ่านเท่าไหร่เอาจริงๆแล้ว ผมชอบถนัดการอ่านอยู่กับ realistic world ชอบอยู่กับโลกสมจริงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกมที่ผมจะแนะนำต่อไปเนี้ยมันจะไม่เหมือนใคร และมันจะมีความยากสุดๆเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองฟังดูครับ มาอย่างเกมแรกนะครับที่ผมเล่นตอนนั้นเนี่ยที่ได้ภาษาญี่ปุ่นเยอะๆเลยนะครับแล้วได้ภาษาเก่าภาษาโบราณเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งผมแนะนำนะสำหรับคนที่อยู่ N2 N1 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถ้าจะเล่นเกมพวกนี้นั่นก็คือเกมแรกครับ Ghost of Tsushima ครับโอ้โห ใครก็ต้องรู้จักนะครับ เป็นเกมนะครับซามูไรนั่นเอง คือมันสมจริงมาก และการที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ในยุคเก่าด้วย และเราได้เรียนได้ท่องโลกแบบซามูไรยุคเก่า บอกเลยว่า gameplay เนี่ยค่อนข้างมันมาก ผมเนี่ยได้ซึมซับบรรยากาศไปพร้อมกัน แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วย คือถ้ามีโอกาสนะผมก็อยากจะหยิบมาให้ทุกคนดูเหมือนกันว่ามีคำศัพท์ตรงไหนน่าสนใจนะครับในเกมนี้ แล้วก็มาแปลไปพร้อมกับทุกคนเล่นพร้อมกับทุกคนแล้วก็แปลไปอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจนะครับอยากให้ผมทำแบบนั้นอะไรพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาไลฟ์แล้วก็เล่นแล้วแปลไปพร้อมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงคำศัพท์ตรงไหนน่าสนใจบ้าง ใครสนใจเนี่ยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ โอเค แล้วถามว่าไอ้เกมนี้มันช่วยเราเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ยังไง คือจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ พอมาเกมพวกนี้เกมมันเดินเรื่องไม่หยุดนะครับ ไม่มีให้เราหยุดจดคำศัพท์นะ คือเราต้องจำเอาเองนะครับว่าคำศัพท์นี้ตัวละครเขาพูดว่าอะไร คือมันจะมีซับไตเติลถูกปะซับไตเติลมันก็จะขึ้นมา และตัวละครก็จะพูด โอเค เราได้จำแล้ว โอเคคำนี้อ่านว่าโดคุอ่านว่ายาพิษนะ อะไรเนี้ยแปลว่าพิษอะไรแบบนี้เราก็จะจำเอาไว้ ประมาณนี้นั่นเอง เราจะได้รู้ว่าโอเคคันจิตัวนี้อ่านเสียงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งการที่ผมอยู่ในเกมเนี้ยมันใช้เวลาประมาณ 20-25 ชั่วโมงเนาะในการจบเกม ซึ่งมันก็เพียงพอนะครับในการที่จะซึมซับไม่ว่าจะเป็นสำเนียงการออกเสียงอะไรของต่างๆ ตัวละครเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ เกมที่ผมใช้มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่สนใจถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ หรืออยากให้ผมทำอะไรเนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผมจะมาแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกพูดนะครับ หรืออะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมจะมาแชร์ใน channel นี้ทั้งหมด ถ้ายังไงเนี่ยทุกคนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ